ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาใน ROO นะครับประจำวันที่ 21 สิงหาคมกันครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
หลักๆที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็จะมีประมาณ 2 เรื่องนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือกิจกรรมมาลังโด supply นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มาทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับก็แค่เข้าไปเลือกของนะครับแล้วก็ล็อกอินให้ครบ 2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็วันถัดมามาทอยลูกเต๋านะครับว่าได้เท่าไหร่ก็คูณตามจำนวนลูกเต๋าไปแล้วก็รับของนั้นไปฟรีๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของการอัปเดตครั้งนี้ก็คือ pass ใหม่นั่นเองนะครับ pass ใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็น pass ที่เป็นชุดนอนนะครับเป็น Pajama Party Pass นะครับผมสำหรับ pass นี้นะครับผมราคาก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมี 9.99 แล้วก็ 21.99 นั่นเองนะครับใครที่อยากได้กีตาร์นะครับคุณก็จะต้องซื้ออันด้านขวานั่นเองนะครับ Pineapple กีตาร์ตัวนี้นะครับก็จะมีการบวก max เลือด 2% นะครับ VIT 2แล้วก็น้ำหนัก 500 นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวกฉายาของอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับในฝั่งขวานะครับผมแต่ว่าราคาก็จะแรงกว่านั่นเองนะครับต่อมานะครับเปิด pass มาอันแรกเลยนะครับจะได้เป็นคูบับเบิลกัมนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะ HP Recovery บวก 5% SP Recovery บวก 5% นั่นเองนะครับก็เอาไว้ใส่น่ารักน่ารักได้นะเป็นส่วนปากนั่นเองนะฮะแบบนี้เลยเป็นหมากฝรั่งนะครับผม ที่เหลือนะครับเรามาดูนะฮะก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับในเรื่องของของต่างๆที่อยู่ระหว่าง pass นะจะมีตัว Rune Endless Nightmare เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นพวกตั๋วเป็นพวก ลูกอมอะไรคล้ายเดิมเลยคือยังไม่มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าอย่างไอตรงตามเลเวลตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าดูจากของตามเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเนาะในตัว pass เนี่ยจะมีของอย่างอื่นเปลี่ยนแปลงด้วยแต่ว่าของ global เนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมนี่เลเวล40นะครับจะมีเป็นตัวผ้าปิดตานะครับตัวนี้ก็จะ stat ไม่ดีหรอกแต่แค่มันน่ารักครับ เราสามารถใส่น่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยเป็นผ้าปิดตาไดโนเสาร์นะครับ Dream Walk Bringer นะครับ ต่อมาก็เหมือนเดิมครับ Everything Jingle Bell ไม่มีอะไรเลยตรงนี้จริงๆน่าจะเปลี่ยนเป็นตัวไข่เฟืองแดงแล้วเนาะแต่ว่ามันยังไม่เปลี่ยนนะครับแล้วก็ นี่ครับเลเวล75เนี่ยคุณก็จะได้หมวกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อถูกโจมตีนะครับ มีโอกาสฟื้นฟูค่า HP 500 จุดนะครับ cooldown 8 วิก็ห่วยอยู่ดีครับ นะ ต่อให้ไม่มี cooldown ก็น่าจะห่วยนะ เพราะว่าเพิ่มเลือดน้อยนะครับ แต่ว่าหมวกมันน่ารักครับผมนี่ เป็นธีมแบบชุดนอนนะฮะ โอเคฮะ แล้วก็เลื่อนมาอีก เลื่อนมาอีก เลื่อนมาอีกนะครับ นี่ที่เลเวล100นะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็นชุดนอนนะครับที่เพิ่มนะครับ P damage M damage อย่างละ 1.5 นะครับ แล้วก็ต้านสถานะหลับ 5% นะครับ ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีครับ แค่เอามาใส่แบบน่ารักน่ารักเฉยๆนั่นเองนะครับสำหรับ part นี้นะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแน่นอนนะฮะ เพราะว่าของข้างในเนี่ยคุณจ่ายราคาเดียวคุณก็สามารถที่จะรับได้หมดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Pass Shop นะครับให้คุณได้รับของอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของ Pass Shop เนี่ยก็ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมแต่อย่างใดเลยนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับผมก็ น่าจะเป็น pass รอบหน้ามั้งที่มีการอัปเกรดนะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะทำได้แค่รอคอยนะครับ ใช้ pass แบบเดิมไปก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่ชุดแบบจัดเต็มกันหน่อยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ถ้าเราได้มาคือชุดมันน่ารักนะ มันเป็นชุดแบบชุดนอนนะครับแล้วก็จะมีตัวกีตาร์เนาะติดที่หลังแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าเป็นอันนี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนปากเป็นตัว bubble gum นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นหมวกครับ เป็นหมวกสีม่วงนี้เลยนะฮะ นี่อันนี้คือชุดครบเซตนะครับของ pass ใหม่นั่นเองนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ อยากที่จะ ได้ชุดตัวนี้ไปนะครับ ผมก็สามารถติดต่อไปที่ร้าน Pay to Win Top Up ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเติมแบบปลอดภัยนะครับ แล้วก็ถูกกว่าในเกมด้วยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดเงินไปได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะได้ชุดนี้แบบราคาถูกๆนั่นเองนะครับผม โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีแค่นี้ครับ มีน้อยมากนะครับ มีแค่ pass แล้วก็กิจกรรมมาลังโดนะครับที่เข้ามาให้เราได้เล่นกัน หรือว่าเข้ามาให้เราได้ช้อปปิ้งกันนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับจะเป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว RO นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ